ไวรัสอีกสายพันธุ์ระบาดในจีนตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนหรืออาจจะก่อนหน้านั้น มีผู้เสียชีวิตแล้ว เจ็ด ราย อาการทั่วไปที่พบคือไข้สูงและไอ และมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่าร้อยละสิบ หญิงคนหนึ่งตกจากอพาร์ตเมนต์ชั้น สิบเอ็ด พายุรุนแรงพัดหน้าต่างที่ระเบียงห้องของเธอหลุดออกจากตึก เจ้าหน้าที่ปฏิเสธว่าตึกไม่มีปัญหาด้านคุณภาพ ผู้ว่าการมณฑลของจีนที่รับสินบนกว่า สามพัน ล้านบาทถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการทุจริตไม่ใช่สาเหตุหลักที่อยู่เบื้องหลังการหมดวาสนาของเขา มีบันทึกเสียงทางโทรศัพท์ที่แพทย์ผ่าตัดจีนคนหนึ่งรับสารภาพว่ามีการปล้นเอาอวัยวะคนขณะมีชีวิตในจีน ยินดีต้อนรับสู่รายการจับตามองจีนดิฉันทิฟฟานีไมเออร์ พายุไต้ฝุ่นฮากุปิดพัดถล่มพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกของจีนตั้งแต่ต้นสัปดาห์ จากนั้นก็เคลื่อนตัวกลับสู่ทะเลเมื่อวันพุธ เมื่อวันอังคารขณะที่มีพายุ หญิงสูงอายุคนหนึ่งถูกพัดตกจากอพาร์ตเมนต์ชั้น สิบเอ็ด เป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าเชื่อ เธอเสียชีวิตจากการตกตึกครั้งนี้ พายุรุนแรงพัดหน้าต่างที่ระเบียงห้องของเธอหลุดออกจากตึก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองยู่หวน มณฑลเจ้อเจียง ตึกที่อยู่อาศัยนี้สูง สิบแปด ชั้นมีรายงานว่าระเบียงห้องอื่นๆในอพาร์ตเมนต์ก็เสียหายเช่นกัน หน่วยงานโฆษณาชวนเชื่อประจำเมืองยู่หวน ถือว่าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุ โดยอ้างว่าตึกไม่มีปัญหาด้านคุณภาพหรือโครงสร้างใดๆ แต่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าตึกละแวกนี้มีประวัติเรื่องคุณภาพการก่อสร้าง เมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีรายงานเกี่ยวกับตึกในละแวกใกล้เคียงที่บางส่วนทรุดตัวจมลงดิน คล้ายกับหอเอนเมืองปิซ่าของอิตาลีผู้อยู่อาศัยในตึกต้องอพยพออก เกือบทุกตึกในพื้นที่นี้มีรายงานเรื่องผนังแตกร้าว บางก็ร้าวไปถึงผนังรับน้ำหนักเลย ต่อมาพบว่าบริษัทก่อสร้างได้ติดสินบนเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งล้านสามแสนบาท เพื่อให้อนุมัติโครงสร้างตึก ตัวแทนทางกฎหมายของบริษัทก็ถูกจับและถูกตัดสินจำคุก เก้า เดือน ในข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงาน โรคติดต่อไวรัสบันเนียนสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดจากเห็บกลับมาระบาดอีกครั้งในจีน มันเริ่มระบาดตั้งแต่เดือนเมษายนแล้ว และฆ่าชีวิตไปแล้ว เจ็ด ราย ปีนี้มีผู้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมากกว่า หกสิบ รายแล้ว ถ้าหากตัวเลขที่ทางการจีนรายงานนั้นเชื่อถือได้ เจ้าหน้าที่จีนรายงานว่าชาวไร่ชาอายุ หกสิบห้า ปีในมณฑลเจียงซูคนหนึ่ง มีไข้สูงถึง สี่สิบ องศา และไอตลอดเวลาต่อมาเธอถูกวินิจฉัยว่าติดเชื้อไวรัสบันเนียน วารสารเวชศาสตร์ป้องกันโรคของจีนระบุว่าพบไวรัสบันเนียนสายพันธุ์ใหม่ครั้งแรกในจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มันติดต่อจากมนุษย์สู่มนุษย์ได้และระบาดผ่านตัวเห็บ อัตราการเสี่ยงชีวิตสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ถึงสิบสี่ วัน และอาการทั่วไปที่พบคือมีไข้สูง หมดแรง คลื่นไส้ ปวดท้อง และเบื่ออาหาร จนถึงตอนนี้โรคดังกล่าวระบาดที่ทางภาคตะวันออก เช่น มณฑลเจียงซู เจ้อเจียง และอานฮุย พื้นที่ทั้งหมดนี้ได้รับผลกระทบหนักจากน้ำท่วมเป็นเดือนแล้ว อานฮุยเผชิญสถานการณ์หนักที่สุด หลังจากมีการเปิดเขื่อนและทำนบกั้นน้ำอย่างจงใจ เพื่อระบายน้ำเข้าเมือง เพราะต้องการปกป้องเมืองใหญ่อื่นๆ ทางมณฑลได้ยืนยันว่าตั้งแต่เดือนเมษายน มีผู้ติดไวรัสบาเนียนมากกว่า ยี่สิบ ราย และเสียชีวิตแล้ว ห้า ราย การสืบสวนครั้งใหม่พบว่าการปล้นเอาอวัยวะคนขณะมีชีวิตจากนักโทษทางความคิดยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศจีน มีบันทึกเสียงทางโทรศัพท์ที่แพทย์ผ่าตัดจีนคนหนึ่งสัญญากับผู้สืบสวนที่ปลอมตัวไปคุยด้วยว่าพวกเขาสามารถไปพบกับเจ้าของอวัยวะก่อนปลูกถ่ายได้ และแพทย์ได้สารภาพความผิดที่มัดตัวเองออกมาด้วย
การสืบสวนครั้งใหม่แสดงให้เห็นว่าการปล้นอวัยวะยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศจีน แพทย์ทหารจีนบอกกับผู้สืบสวนสายลับว่าพวกเขาจัดหาอวัยวะพร้อมปลูกถ่ายจากผู้ฝึกฝ่าหลุนกงได้บทสนทนาทางโทรศัพท์เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมโดยองค์กรสืบสวนการประทุษร้ายฝ่าหลุนกงทั่วโลกในนิวยอร์ก การบำเพ็ญนี้ถูกพรรคคอมมิวนิสต์จีนประทุษร้ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผู้สืบสวนสายลับปลอมตัวเป็นญาติผู้ป่วยที่ต้องการเปลี่ยนไต ดอกเตอร์หลี่กัวเว่ยเป็นแพทย์ผ่าตัดปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาลซีจิ้งในเมืองซีอานประเทศจีน โรงพยาบาลนี้อยู่ในเครือมหาวิทยาลัยแพทย์กองทัพอากาศจีน ซึ่งแพทย์ส่วนใหญ่มีตำแหน่งทางทหาร แพทย์กล่าวว่าสามารถพาผู้ป่วยไปดูผู้ที่เป็นเจ้าของอวัยวะก่อนการผ่าตัดได้
我知道你说的这个意思。他到时候如果到时候就是你们只要胆子大，就是你们胆儿大，到时候在就说是有这个供体有的时候，只要他到时候在我们医院，你们只要敢看，我可以把你领到床头让你看一下。等会儿取的是就是取的时候你肯定看不到眼睛，我在手术室取了，
嗯嗯，好啊，对，没问题。
就是到时候我可以让你看一下，就是让你能够亲眼看到这个人就是二十来岁。
เหล่าแพทย์ยอมรับว่าพวกเขาใช้อวัยวะจากผู้ฝึกฝ่าหลุนกง แต่พวกเขาพูดออกมาอย่างเป็นทางการไม่ได้
你是做拿的法轮功器官，但是你公开不能这样说，只能说是无呃优质的、没有病的、没有原发病的，这就这供体。
对对对，对，是这么个说法。你这这么说是对的。
ในการสนทนาทางโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายกับแพทย์ผู้นี้ ผู้สืบสวนได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง และพยายามเกลี้ยกล่อมให้แพทย์ร่วมมือกับการสืบสวนขององค์กร และช่วยหยุดการปล้นอวัยวะในประเทศจีน แต่แพทย์คนนี้ปฏิเสธ
哎，你能不能接受配合我们调查，把这个前前后后的黑幕告诉我们？啊，这样呢，真的
不能，
啊，
不能，
为什么呢？你你是怕是吧？
不为什么？
啊，我跟你讲，
不为什么？
对呀，那法轮功学员只是一个信仰，对不对？那呃，国家宪法，
那个那是别人的事情，和我没关系，我就一个老百姓，你跟我说那些没有用。
还，但是你是个老百姓，但是你直接参与了这一次活摘器官的这个事情，对吧？你是手术者，你也是参与者。说的好像又是，
行了，你不用跟我说这个什么反反党理论，不用跟我说这些。
你觉得有恃无恐是吧？哎，但是你要知道，
不是说有恃无恐，你不用跟我说这些。
啊，哎，我给你真是。
中国就是一党制，你不用跟我说这些。
สามารถดูการตรวจสอบขององค์กรเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ อัพโฮจัสทิส ดอท โอ อาร์ จี
พรรคคอมมิวนิสต์จีนกำลังปฏิรูปภาคการศึกษาและความมั่นคงใหม่ โดยยกเลิกสัญญาจ้างถาวรของอาจารย์แพทย์และเจ้าหน้าที่อื่นๆในสถาบันของรัฐ และเปลี่ยนพนักงานประจำไปเป็นพนักงานสัญญาจ้าง ในขณะเดียวกันพรรคก็กำลังสร้างกองกำลังตำรวจให้ใหญ่ขึ้นและจ่ายค่าจ้างสูงขึ้นกว่าเดิม พรรคคอมมิวนิสต์จีนจะดำเนินการให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งในระบบการศึกษาและสาธารณสุขด้วยจางฉี นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนในจีนกล่าวว่า นโยบายดังกล่าวสะท้อนถึงข้อจำกัดทางการเงินของพรรค เขากล่าวว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใดก็สมควรลงทุนด้านการศึกษาและสาธารณสุขเป็นหลัก แต่งบประมาณในจีนนั้นไม่พออยู่เสมอ เขากล่าวต่อว่าหากเจ้าหน้าที่จากสถาบันที่เป็นพันธมิตรกับพรรคยังสูญเสียสัญญาจ้างถาวร ประชาชนคาดการณ์ได้เลยว่ามาตรฐานของการบริการจะลดลงอีก และอาจทำให้เกิดปัญหาทางสังคมด้วยในขณะเดียวกันพรรคคอมมิวนิสต์กลับจัดสรรงบประมาณให้กับตำรวจและหน่วยงานความมั่นคงมากขึ้น ประเทศจีนมีผู้ช่วยตำรวจ สี่ ล้านคน สื่อของรัฐจีนระบุว่าคนเหล่านี้มีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปจนถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเขารับคำสั่งโดยตรงจากหน่วยงานความมั่นคงของประเทศ มีหน้าที่หลักคือเดินลาดตระเวน พวกเขามีกระบองและอำนาจใช้บังคับกฎหมายขั้นพื้นฐาน และมีสิทธิ์ตรวจบัตรประชาชนได้ แต่พวกเขาก็เป็นแค่พนักงานสัญญาจ้าง และได้รับเงินเดือนน้อยกว่าตำรวจที่ติดยศจริงๆ เมื่อต้นปีนี้พื้นที่ต่างๆทั่วประเทศจีนได้ออกมาตรการปฏิรูปผู้ช่วยตำรวจ บางคนคาดหวังว่าจะได้รับเงินเพิ่มขึ้น หรือได้รับโอกาสทำสัญญาจ้างถาวร และมีสถานะเป็นตำรวจอย่างเป็นทางการ เมืองแห่งหนึ่งในมณฑลกวางสีทางภาคใต้ ผู้ช่วยตำรวจ แปดสิบ นายได้เลื่อนขั้นเป็นตำรวจอย่างเต็มตัว และได้สัญญาจ้างถาวรพร้อมกับได้ขึ้นเงินเดือนผู้ช่วยตำรวจในมหานครเซินเจิ้นซึ่งอยู่ติดกับฮ่องกงก็จะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า จากเอกสารของศาลผู้ว่าการมณฑลรายหนึ่งในจีนได้รับเงินสินบนอย่างน้อย สามพันสองร้อย ล้านบาท แต่เรื่องราวเบื้องหลังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ภายในของพรรคคอมมิวนิสต์ สื่อของรัฐจีนรายงานว่าเจ้าเจิ้งหยงผู้ว่าการมณฑลซานซีถูกตัดสินประหารชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม โดยให้รอลงอาญา สอง ปีคำตัดสินของศาลระบุว่าหลังจากครบ สอง ปี โทษของเจ้าจะลดลงเหลือจำคุกตลอดชีวิตโดยจะไม่ได้รับการลดโทษ หรือได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในอนาคต ทรัพย์สินส่วนตัวถูกยึดและไม่ให้อุทธรณ์ เจ้าเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในภูมิภาคนั้น เขาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์ที่นั่น และเป็นประธานคณะกรรมการประจำของสภาประชาชนที่มณฑลนั้นด้วย ศาลบอกว่าเจ้าใช้ประโยชน์จากตำแหน่งเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้กับบริษัทและบุคคล ในการทำสัญญาหลายโครงการการดำเนินธุรกิจและเลื่อนตำแหน่ง การโยกย้ายตำแหน่งและอื่นๆ ทั้งตัวเขาภรรยาและคนอื่นๆได้รับผลประโยชน์ โดยตัวเขานั้นได้รับสินบนรวมแล้วมากกว่า สามพันสองร้อย ล้านบาท ในฐานะผู้ว่าการมณฑล เจ้ามีสิทธิ์แต่งตั้งหัวหน้าเมือง หรือหัวหน้าตำบลในมณฑล สื่อท้องถิ่นรายงานว่าในพื้นที่พัฒนาทางเศรษฐกิจบางแห่ง หากมีใครอยากได้ตำแหน่งจะต้องให้สินบนเจ้าอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท แต่หลังจากเข้ารับตำแหน่งพวกเขาก็ถอนทุนคืนกลับมาได้อย่างง่ายๆ แถมมากกว่าเดิมอีกจากการรับสินบน ศาลกล่าวถึงความผิดเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่เจ้าเริ่มทำงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้เป็นเจ้าหน้าที่พรรคเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ศาลไม่ได้กล่าวถึงช่วง ยี่สิบ ปีก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ว่าเขาได้รับสินบนหรือไม่ หรือได้ไปแล้วเท่าไหร่ การสิ้นวาสนาของเจ้าไม่ได้เกิดจากการทุจริตเพียงอย่างเดียวในระบบการเมืองของจีนการคอร์รัปชันแพร่หลายมาก มีเจ้าหน้าที่น้อยมากเพียงไม่กี่คนที่มือสะอาด ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเจ้าน่าจะตกเป็นเป้าหมายเพราะเขาไปท้าทายผู้นำสีจิ้นผิง ในมณฑลที่เจ้ารับผิดชอบ มีการกำหนดเทือกเขาที่สำคัญสำคัญให้เป็นเขตสงวน และห้ามพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ในเขตปกครองของเจ้ามีพื้นที่ทิวเขาใหญ่ มันถูกกำหนดให้เป็นเขตป่าสงวน และห้ามมีการถือครองที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ แต่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ได้สร้างคฤหาสน์สุดหรูที่นั่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สีจิ้นผิง สั่งให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกวาดล้างโครงการก่อสร้างที่ผิดกฎหมาย แต่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นรวมถึงเจ้าด้วย ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำสั่งนี้อย่างจริงจัง จนกระทั่งคำสั่งครั้งที่หกของสี เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจึงได้ปฏิบัติตาม และรื้อคฤหาสน์สุดหรูออกทั้งหมด
是说这个别墅案本身有。
การก่อสร้างคฤหาสน์หรูผิดกฎหมายไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เรื่องที่ประจักษ์ชัดก็คือสีจิ้นผิงออกคำสั่งซ้ำหลายครั้ง แต่จ้าวไม่ฟัง นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญหรือให้ความเคารพสี
แต่เหิงเหอกล่าวว่าเขาไม่คิดว่าเจ้าเจตนาท้าทายสีจิ้นผิง
你严格的说，
พูดตามตรงถ้าเขาทำตามคำแนะนำของสีจริงๆ เขาอาจจะรักษาตำแหน่งผู้ว่าการมณฑลไว้ไม่ได้ เพราะเขาอาจทำลายผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจหลายคนในขณะที่ดำเนินการ
เขากล่าวว่าผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังการก่อสร้างที่ผิดกฎหมายอาจมีตำแหน่งสูงกว่าเจ้ามาก
所以他认为呢，
ดังนั้นเขาคิดว่าการรื้อถอนแมนชั่นนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่ออาชีพทางการเมืองของเขา แต่ถ้าเขาไม่ทำมันอย่างจริงจังก็เป็นไปได้ว่าสีจิ้นผิงอาจจะปิดตาลงสักข้าง แล้วมองมันข้ามไปเขาคงคิดอย่างนั้น เขาคงคิดว่าถ้ารื้อคฤหาสน์ออกไปมันอาจไม่ดีต่ออาชีพทางการเมืองของเขา แต่หากเขาไม่ทำอะไรมากนักอาจเป็นไปได้ที่สีจะปิดหูปิดตา นี่อาจเป็นความคิดของเขา
แต่สำหรับสีแล้ว อำนาจของเขาต้องรวมศูนย์ ดังนั้นเขาทนให้อำนาจถูกท้าทายไม่ได้
所以要拿这个案子呢来。
ดังนั้นสีจิ้นผิงจึงใช้เขาเป็นตัวอย่าง แสดงให้เจ้าหน้าที่พรรคคนอื่นๆเห็นว่า พวกเขาจะทำเป็นเหมือนยอมรับคำสั่ง แต่แท้จริงแล้วขัดขืนอาจได้รับผลแบบนี้
เหิงเหอเสริมว่าอีกเหตุผลที่สีเลือกเจ้าเป็นเป้าหมาย อาจเป็นเพราะเขาอยู่ในกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้าม เจ้าหน้าที่ของพรรคแบ่งออกเป็นกลุ่มการเมืองสองกลุ่ม ฝ่ายหนึ่งอยู่ภายใต้สีจิ้นผิง อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ภายใต้เจียงเจ๋อหมินอดีตผู้นำพรรค
江派的特征呢是以腐。
และกลุ่มของเจียงเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องคอร์รัปชันและการประทุษร้ายผู้ฝึกฝ่าหลุนกง ฝ่ายของเจียงเป็นที่อื้อฉาวในเรื่องการทุจริตและการประทุษร้ายผู้ฝึกฝ่าหลุนกง
ฝ่าหลุนกงเป็นการฝึกบำเพ็ญจิตใจที่ปฏิบัติตามหลักความจริงความเมตตาความอดทน หลังจากเผยแพร่สู่สาธารณะก็ได้รับความนิยมอย่างมาก เพียงช่วงเวลา เจ็ด ปี ในคนจีน สิบสาม คนจะมีหนึ่งคนที่ฝึกวิชานี้ แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เจียงเริ่มประทุษร้ายผู้ฝึกฝ่าหลุนกงทั่วประเทศ ในยุคที่เจียงมีอำนาจเจ้าหน้าที่ช่วยประทุษร้ายฝ่าหลุนกงจะได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว เจ้าเป็นหนึ่งในนั้นช่วงที่เจ้าปกครองซ่านสีมีผู้ฝึกฝ่าหลุนกงอย่างน้อย ห้าสิบเอ็ด คนถูกทรมานจนเสียชีวิต เหิงเหอกล่าวว่าระหว่างการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันของสีจิ้นผิง เขาได้ขุดรากถอนโคนสหายในพรรคหลายคนที่ภักดีต่อเจียง พวกที่เหลือได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อหากปฏิบัติตามคำสั่งสี แต่เจ้าไม่ทำ เขาจึงถูกถอดออก ขอบคุณที่ติดตามรายการจับตามองจีนนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ